สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมมาอัปเดตนะครับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมนะครับผม จัดโปรพิเศษสุดเร้าใจนะครับ ที่หน้าร้านสาขา1ครับผม รถล้างสต็อกทุกคันนะครับผมวันนี้ เอามาฝาก FC นะครับทุกคนทุกท่านกันนะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับวันนี้ พบกับผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ แต่คันแรกเลยนะครับรถไถเดินตามนะครับ รถไถเดินตาม ขนาด11แรงนะครับมีอุปกรณ์ ผานหลังแล้วก็มีล้อเหล็ก แล้วก็จะมีในส่วนของล้อยางนะครับ 13,000 บาทครับ13,000 บาท ด่วนเลยครับใครอยากได้เมาเลยครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ 13,000 บาทเท่านั้นครับ ET 110นะครับ11แรง11แรงครับตรงนี้ มาพร้อมกับหางดาวบินนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของรถไถ อิซิกิ คันนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้สวยมากนะครับ TL 2005คันนี้เป็นรถตีเทิร์นมานะครับ ปกติว่าจะขายสัก 99,000 บาทวันนี้ไม่ขายครับ 99,000 บาทไม่ขายครับวันนี้ขายเพียง 79,000 บาทนะครับเป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับ มาพร้อมด้านหน้ากับผานห้าผานหน้าสวยๆเลยผานหน้าเป็นของ โรงงานจตุรัสรวมช่างนะครับ ตัวนี้ผานหน้าเป็นผานของจตุรัสรวมช่างผานหลังเป็นผาน5นะครับ ระบบโฟร์วีลขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพยางสวยๆเลยเอามาให้ดูกันสภาพเดิมๆเลยตัวนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะครับ สนอกสนใจไงก็โทรต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลย 0803839789 0840483799 นะครับผมต้องขอขอบคุณ สำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม วันนี้มาอัปเดตนะครับประมาณ รถล้างสต็อกประมาณ20คันนะครับ แต่จะจัดเป็น EP นะครับ EP แรกนี้จะเอาไปสัก10กว่าคันก่อน เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่มีดหน้าไฮดรอลิกหลังยกขึ้นลงปกตินะครับผมโฟร์วีลขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกตินะครับ ท่านใดสนอกสนใจก็คลิกค้างกันเข้ามาได้ครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้เลยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดสนอกสนใจ รถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์ทุกชนิดนะครับ มีให้บริการนะครับ ทั้ง4สาขานะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เดินทางมาจาก ทั่ว สารทิศนะครับทั่วประเทศนะครับ ที่เดินทางเข้ามา เลือกซื้อรถแทรกเตอร์อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อันนี้ก็น้ำไม่ดันนะครับ ครับระบบน้ำวนปกติน้ำไม่ดันยางสวยๆเลยนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวไปดู ระบบไอ ก็เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้ เครื่องไม่ไอนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังครับเครื่องนิ่มๆเลยคันนี้ เพียง 79,000 บาทนะครับด่วนเลยครับโปรโมชั่นนี้ยืนราคาเพียง3วันเท่านั้นนะครับ เพียง3วันเท่านั้นนับจากวันที่ปล่อยคลิปไปนะครับ ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นไปก็ราคาเดิมครับ 99,000 บาทนะครับ อันนี้ราคานี้ด่วนเลยครับต้องบอกว่าด่วนที่สุดถึงที่สุดในโลกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคูโบต้า GL 35นะครับคันนี้ขนาด35แรงม้าเครื่องยนต์3สูบเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ shuttle เหมือนกับ L1 ตัวนี้ขนาด35แรงม้าเครื่องยนต์3สูบ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบโทษที เป็นเกียร์ shuttle 12 เกียร์เดินหน้า12 เกียร์ถอยหลังนะครับผม ตัวนี้เป็น four wheel ขับเคลื่อน4ล้อมาเป็นรถตัวเปล่านะครับเป็นพวงมาลัย power นะคันนี้ พวงมาลัย power เบาๆเลย จัดราคาพิเศษให้ครับ จากปกติ 90,000 บาทนะครับไม่ขายครับวันนี้ขายเพียง 70,000 บาทเท่านั้นครับ ก็ตัวก็เท่ากับ36ว่าบ้านเราครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีครับคันนี้ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับตัวนี้ four wheel ใช้งานได้ปกติ สีสันเดิมๆครับตัวนี้สีสันเดิมๆคันนี้ก็เพิ่งมาถึงยังไม่ทันได้ล้างเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะยังไม่ทันได้ล้างครับมาถึงก็รีบเอามารีวิวเลยนะครับ เอามาจัดโปรโมชั่นให้กับ FC ได้ชมกันนะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดครับ ที่นี่ครับพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ครับผม น้ำก็วนปกตินะครับผม ในส่วนของ ไอน้ำมันเครื่อง เครื่องไม่มีไอนะดูนี่ เพราะผมเปิดดูตั้งแต่ตอนที่ ตีไปตี turn มาละ สำหรับท่านใดสนอกสนใจก็ติดต่อสอบถาม ตามเบอร์โทรที่ขึ้นมาให้เลยนะครับผม หรือยังไงก็ เข้ามาดูรถตัวจริงที่หน้าร้าน ร้านเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับ เปิดทุกวัน วัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีวันหยุดครับสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามโดยตรง หรือว่าจะติดต่อทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ถัดไปคันหนึ่งคันนี้เป็นนากาโน่นะครับนากาโน่35แรง จัดให้อีกแล้วครับนากาโน่35แรงคันนี้เป็น ขนาด35แรงม้านะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ เป็นระบบ DI นะครับ Direct Injection นะครับตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานหลังผานหลังเป็นผาน5นะ ผาน5ดันหน้าผาน5คันนี้ราคา 99,000 บาทเราไม่ขายนะครับ 89,000เราก็ไม่ขายนะครับ วันนี้เราขายเพียง 79,000 บาทนะครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับลูกค้า ราคานี้ไม่รวมส่ง ราคานี้สุดพิเศษเลย 79,000 บาท เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี้ ถ้าใดสนอกสนใจด่วนเลยครับ ราคานี้เพียง 79,000 บาท เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ผมส่ง ถ้าว่าส่งก็มีค่าส่งเพิ่มเติม สำหรับท่านใดมองหารถไถไว้ใช้งาน รถไถ four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาถูกเหมือนกับรถไถ นั่งขับที่เป็น 14 แรงเลย <laughs> จัดไปครับ โปรเร็วโปรแรงโปรเด็ด ช่วงไตรมาสสุดท้ายส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แป๊บๆเดียวก็จะปีใหม่อีกแล้วครับ สำหรับปี 2568 ก็ คืบคลานมาถึงไตรมาสสุดท้ายนะครับ 3 เดือนสุดท้ายแล้ว ครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ต้อง ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่ยังคงเหนียวแน่นนะครับ ติดตามผลงาน หรือว่า ติดตาม ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับสินค้าแล้วก็อุดหนุน ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับ จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามเข้ามารับชมวิดีโอการทำงานนะครับ รับชมคลิป 0803839789 0840483799 ครับ แอดไลน์ได้ทั้ง 2 เบอร์นะครับ ไลน์ก็จะขึ้นเป็น ร้านทีเอแท็กเตอร์แล้วก็ เป็นชื่อตีมีตังแท็กเตอร์นะครับผม ถัดมาอีกคันนึง จัดโปรแรงจัดโปรเด็ดนะครับ L3408 มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลัง สองคันนี้บิวเก็บสีให้พร้อมเรียบร้อยเก็บรั่วซึมให้นะครับ มีสองคันนะครับ L3408 ตอนนี้ ราคา 159,000 บาทครับ จัดโปรพิเศษ ราคา 159,000 บาทไม่ขายครับ ได้อุปกรณ์ดันหน้าผาน 5ส่งฟรี 300 โล ของแถม 5 รายการมีให้เหมือนเดิม นะครับ จัดโปรพิเศษไปเลย นะครับ แพ็คคู่นะครับ B1 B2 เหลือเพียง 120,000 บาท 120,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 120,000 บาท อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังส่งฟรี 300 กิโลเมตร มี 2 คันนะครับ บอกเลยว่าใครเร็วใครได้ตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีทั้งคู่ครับตัวนี้L3408 อันนี้ดูคันแรกก่อนนะครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถไถไว้ใช้งานครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ L3408 120,000 บาท อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ เป็นรถโฟวินขับเคลื่อน4ล้อครับ เครื่อง3สูบ34แรงนะตัวนี้ขนาด8เกียร์ด้านหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้คันนี้ทำสีมาใหม่เรียบร้อย แขนหลังเดี๋ยวติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ พอดีเอาออกมาทำสีอยู่ ถ้าใดสนอกสนใจก็ ติดต่อสอบถามโดยตรงครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านครับผม แล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งคันคันนี้จะเป็นรถไถแชมป์ รถไถแชมป์ คันนี้จะเป็นในส่วนของแชมป์ SLX 304 นะครับตัวนี้ขนาด30แรงม้า เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าพานหลัง ด้านหน้าพานหลัง จัดพิเศษให้ ด้านหน้าพานหลังเป็นรถสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อ ขายเท่าไหร่ดีเนาะ โอ้ โฟวินซะด้วย เอาไป 79,000 บาทด้านหน้าผ่านหลังนะครับ 79,000 บาท แชมป์30แรง นะครับสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อ ไถนาก็ได้ดันดินก็ได้ ปั่นโรตารี่ก็ได้ ลากพ่วงเทรลเลอร์ ลากอ้อยลากมันได้หมดครับ ดีกว่าซื้อรถไถเดินตามนะครับ เป็นรถสองเพลาด้วยลงน้ำได้นะครับ เก็บมันกู้มันได้หมดครับผม ท่านใดสนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับยินดีรับสายทุกท่าน นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยน ตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนอกสนใจหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจรถไถรถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร6ล้อ10ล้ออยากได้อุปกรณ์ เครื่องจักรกล ทางการเกษตรหรือว่าเครื่องจักรกลหนักไปไว้ ใช้ในงานในกิจการของท่านนะครับผม ต้องฝากไว้ อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับอีกหนึ่งตัวเลือก ไม่ขอเป็นที่หนึ่งครับ จะขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับทาง FC นะครับและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ เลือกสรรนะครับในส่วนของ สินค้า ราคาพิเศษนะครับไปไว้ใช้งานนะครับผมท่านใดสนใจรถไถรถเกี่ยวข้าวรถแมคโคร6ล้อ10ล้อนะครับ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับ ทุกสาขาครับทั้ง4สาขานะครับผม ภายใต้ชื่อบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับหรือว่าแล้วก็ ภายใต้ชื่อของตีมีตังแท็กเตอร์นะครับแล้วก็พิทักษ์บุรีรัมย์ แล้วก็ในส่วนของ ตีมีตังวัสดุอะไหล่ยนต์นะครับ ในส่วนของแชมป์คันนี้ก็เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเกียร์ก็ตามสภาพนะครับใช้งานได้ปกติ four wheel ขับเคลื่อน4ล้อใช้งานปกตินะครับ ตอนนี้ 79,000 บาทเท่านั้น อุปกรณ์หน้าหลังครับ ราคานี้ไม่รวมส่งนะครับผม สนใจไงโทรมาครับ 0803839789 ครับ ถัดมาอีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็นฟอร์ด คันนี้เป็นรถไถฟอร์ด 4,600 ครับ65แรงม้าครับมาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลัง รถเครื่องเกียร์ใช้งานปกติเลยเครื่องดี สภาพสีสันเดิมๆนะครับ ล้อยางล้อหลังล้อหน้า ล้อหลังสภาพสวยมากครับล้อหลังสภาพ 95% ได้เลย มาพร้อมดันหน้ากับผาน5นะครับผม จัดราคาพิเศษครับลดราคาพิเศษจาก 139,000 บาทไม่ขายครับตอนนี้เอาเพียง 109,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรของแถม5รายการยังคงมีให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับฟอร์ดคันนี้ พร้อมใช้งานครับสำหรับเจ้าฟอร์ด 4,600 นะครับตัวนี้เป็นตัวเต็มนะครับเสื้อลาย เป็นเสื้อลายตัวเต็ม นะครับ แล้วก็ ราคานี้ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตรสนใจไงติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับตามเบอร์โทรเลยนะครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถไถ ไว้ใช้งานนะครับ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผม ไว้ขนข้าวไว้ลากข้าวหรือว่าจะไว้ใช้กบฟางนะครับผม ฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับ ทาง FC นะครับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคนทุกท่านนะครับ ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับ ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ครับ แล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อนะครับก็ช่วงนี้ก็ ทางในส่วนของ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ทางร้านก็ได้มีการไลฟ์สดในช่วงเย็นนะครับ ไลฟ์สดจัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับมีรถเข้ารถออก คันใดบ้างนะครับคันไหนขายไปแล้วคันไหนยังอยู่นะครับ อัปเดต เกือบทุกวันนะครับผมฝากติดตามในช่องทางของ YouTube เดี๋ยว ในช่องทางของ Facebook นะครับเป็นไลฟ์สด Facebook เดี๋ยวผมขึ้นหน้า Facebook ไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะได้เข้าไปดูนะครับเผื่อจะได้เข้าไปร่วมสนุกแล้วก็รับของรางวัลมากมายนะครับใน ส่วนของ ช่องทาง Facebook หรือว่าจะเป็นในส่วนของช่องทาง TikTok นะครับ ก็มาจัดโปรให้ทุกไลฟ์สดครับ ราคาก็พิเศษเหมือนกันนี่แหละครับ ราคาพิเศษ แต่ว่าก็เป็นการร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกเป็นแบบเรียวๆ นะครับ ก็คือติดต่อ แบบเรียวๆสามารถสนทนากันได้นะครับสามารถ ทัก สอบถามแล้วก็ดูสภาพรถ สภาพเรียวๆนะครับผม ก็จัด ตอนนี้จัดมาแล้ว2 วันนะครับ แล้วถัดไปอีกหนึ่งคัน คันนี้จะเป็นคูโบต้า L3408 อีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้ก็ ราคาเดียวกันนะครับ 120,000 บาทอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโอ้โห รถอย่างสวย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ 120,000 บาท จัดโปรพิเศษให้ สำหรับ3 วันเท่านั้นนะครับผมใครเร็วใครได้เลย ด่วนๆเลยครับราคานี้มีมาไม่ไหวซื้อไปใช้ก็สุดคุ้มซื้อไปขายต่อก็มีกำไรครับ สำหรับราคาขนาดนี้นะครับ สนอกสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับผมหรือว่าท่านใดจะมาดูรถตัวจริงก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมทั้ง4 สาขานะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าจะโทร มาสอบถามก่อนนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับว่าคันไหนยังอยู่คันไหนขายไปหรือยัง นะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาสุดพิเศษนะครับ มีให้2คันเท่านั้นนะครับ หลังจากนี้ไปมาถามหาราคานี้ไม่มีนะครับ <laughs> คันนี้ก็ถือว่า พิเศษจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ จัดโปรให้กับ FC ตลอดทั้งเดือนนะครับ เดือนกันยาที่ผ่านมาก็จัดโปรให้ ตลอดทั้งเดือน เดือนนี้ก็มาจัดโปร เริ่มตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะครับผม
เดี๋ยวยกพานหน้าขึ้นดับเครื่องไป
ไม่เป็นไรเพื่อ FC นะครับผม เพื่อ FC ยังไงก็ได้ครับ กำไรไม่ต้องพูดถึงตัวนี้
ดับเครื่อง ดับเลย
สำหรับท่านใดที่ เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ และฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งหัวใจ ในส่วนของ ช่องทางFacebook ก็ฝาก ในส่วนของการแชร์นะครับ แชร์เข้า Facebook แชร์เข้าInstagram ก็ได้นะครับผม ดูรอบๆกันนะครับ ผานหลังก็สวยๆเลยครับผานหลัง ด้านหน้าผานหลัง 120,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตร ราคาเล้าใจสีสัน สวยๆนะครับผม เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ส่งฟรี300 กิโลเมตร หาที่ไหนได้อีกครับผมราคานี้ โอ้โห ถัดไปหนึ่งคัน L4508 DI คันนี้ก็ ราคาสุดเร้าใจเหมือนเดิมครับ 169,000ไม่ขายครับ ขาย 149,000นะครับ L4508 DI เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ ราคาเหมือนกับ34แรงเลย ที่ไหนขายเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับ แต่ที่นี่ต้องถูกไว้ก่อนนะครับ เพื่อพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผม 149,000 บาทครับ การลงทุนน้อยนะครับ ส่งผล ให้เรา สามารถถอนทุนได้คืนเร็วนะครับผม ที่ไหนไปซื้อที่ไหนมาเท่าไหร่ผมไม่ได้สนใจครับไถนาได้เหมือนกันครับ ลงทุนไม่เยอะ ก็เราก็ได้ทุนคืนทุนเร็วนะครับผม สำหรับ ถ้าว่าท่านใดมีเงินเยอะก็ซื้อราคาสูงก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าการที่เราลงทุนน้อยเราก็สามารถถอนทุนได้เร็ว นะครับ L4508 อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง 149,000 บาท ส่งฟรี300 กิโลเมตรครับ สภาพนี้ราคานี้ไถนาได้ไหมไถได้เหมือนกันครับ ไถนาได้ปั่นได้ โฟวินขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกติครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผมตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ทางร้านก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ แล้วก็กรองเครื่องกรองไฮดรอลิกให้พร้อมเรียบร้อยครับก่อนส่งมอบนะครับ ของแถม5รายการยังคงมีให้เหมือนเดิมนะครับผม 149,000 บาท ฟังไม่ผิดครับราคานี้ สุดคุ้มกันไปเลย สำหรับท่านใด กำลังมองหาเครื่องจักรกล ทางการเกษตรหรือว่าใช้งานนะครับ ฝากอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นอิซูกิ คันนี้เป็น TL นะครับ TL 292905นะครับคันนี้เป็น TL 2905คันนี้จัดโปรพิเศษในราคาเพียง 79,000 บาทเหมือนกัน ด้านหน้าผ่านหลัง โอ้โหนี่ รถเก่งใหญ่ในราคาย่อมเยา ด้านหน้าผ่านหลังครับสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้ อิซูกิ TL ตัวนี้ตัวรถขนาดเกือบเท่าคูโบต้า45แรงนะครับคันนี้ แต่ว่า ระบุข้างรถมา TL 2905อย่างน้อยผมว่าน่าจะประมาณ30กว่าแรง29แรงผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ ใช้งานได้ปกติครับมีพวงมาลัย power ด้วย ขาวตามสภาพนะครับ 79,000 บาทแถมด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังนะครับ ไม่รวมส่งนะครับคันนี้ สนอกสนใจไงก็โทรมาครับ 0803839789 ครับ 0840483799 ครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผม สนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ โทรมาสอบถามหรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริง ได้ทุกสาขาครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับลองให้ถูกใจนะครับ ลองให้ถูกใจลองให้ชอบ ค่อยเอาไปใช้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับผม ไปเรื่อยๆครับโปรแรงๆโปรเด็ดๆมีให้ทุกคันนะครับ อันนี้รถไถฟอร์ดนะครับรถไถฟอร์ด รถไถฟอร์ดติดชุดคีบอ้อยนะครับ ชุดคีบอ้อยของโรงกลึง คันนี้เป็นฟอร์ด T1 ฟอร์ด 5000 T1 ฟอร์ด 5000 T1 คันนี้ก็เป็นปั๊มนอกนะครับเป็นปั๊มนอก ปากคีบสวยครับปากคีบสวยเลย กระบอกไม่รั่วนะครับ ใส่คานหน้าเป็นคานหน้า F เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานครับตรงนี้ ราคาสุดพิเศษกันไปเลย สนใจไงก็ ติดต่อสอบถามโดยตรงครับปกติขาย190,000คันนี้ ปกติขาย190,000 บาทวันนี้ไม่ขายครับจัดโปรพิเศษให้ เหลือเพียง160,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ สุดพิเศษจริงๆนะครับ160,000 บาท ราคานี้ผมส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับผมเครื่องไม่ไอ น้ำไม่ดันนะครับ ติดต่อสอบถามโดยตรง 0803839789 0840483799 รับแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับ ดูการทำงานไปเรื่อยครับ รถไถฟอร์ดติดคีบอ้อยนะครับ ราคานี้ยิงน้ำไม่บ่อยครับ เฉพาะคีบอ้อยก็หลายหมื่นแล้วครับ อันนี้ได้รถไปพร้อมใช้งานเลย เป็นปั๊มนอกครับตรงนี้ เป็นปั๊มนอก ระบบการทำงานใช้งานได้คล่องตัวเลย นะครับ ถ้าได้สนใจก็ มาดูที่หน้าร้านได้เลยครับ หรือว่าจะ ติดต่อสั่งจองนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยนะครับผม ผมพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกคนนะครับ ที่ให้ความสนใจสินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมานะครับผม แล้วก็มาอีกหนึ่งคัน คันนี้โอ้โหคันนี้บิวปรับสภาพ สวยกริบนะครับ ทั้งคันเลยทีนี้ มันจะเป็นในส่วนของ เก็บรั่วซึมนะครับ เก็บรั่วซึมให้ใหม่ทั้งคัน สีสัน บิวให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ผมระบบไฟ ของเหลวนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของบูชสลักใบมีดบูชสลักคันล่าง แล้วก็ในส่วนของบูช ผาหลังนะครับ ยางสวยนะครับ เอาไปพร้อมลุยงานทำเงินได้เลย ปกติ 249,000 บาท วันนี้ไม่ขายครับ จัดโปร3วันเท่านั้น เพียง 220,000 บาท 220,000 บาท อุปกรณ์ด้านหน้าผาหลังส่งฟรี 300 กิโลเมตรของแถม5รายการนี้ให้เหมือนเดิม เอาดู ราคานี้ ดูที่ใครจะได้ไปครอบครอง แม่สาวน้อย สวยหยาดย้อยหยดเยิ้มไม่เยิ้มนะครับคันนี้ สภาพแห้งๆเลย สวยๆเลยครับ L3608 SP ตัวนี้36แรงม้าเครื่องยนต์3สูบนะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ เกียร์ 8x8 ครับ สภาพยางนี่ดูเลย ดูสภาพเรียวๆเลย คันนี้ไม่ต้องล้างครับคันนี้เอาไปก็สวยๆเลยเข้าบ้านไปไม่ผิดหวังครับระบบไฟ ทางร้านก็เช็คให้ครบเรียบร้อยครับ ไปมีสวยๆเลยนะครับสองเพลาขับเคลื่อน4ล้อ เช็คแล้วซีลล้อหน้าล้อหลังเช็คเรียบร้อยครับผม สติ๊กเกอร์ติดใหม่นะครับ ถ้ามีคนสนใจก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับผม เบอร์โทรพูดบ่อยเดี๋ยว FC เดือด ท่อไอเสียเดิมนี่ น้ำไม่ดันนะครับ โอ้โห ได้ไปไม่ผิดหวังครับที่อื่นขาย300,000นะครับไม่รู้ที่ไหนครับแต่ว่าที่อื่นครับไม่ใช่ที่นี่ ที่นี่ขายเพียง220,000 บาทนะครับเครื่องไม่มีไอนะครับโอ้โห ใครได้ไปนี่ถือว่า สวยๆดิ้งๆเลยนะครับได้ตัว SP ด้วยตัวนี้เป็นตัว special นะครับ L3608 SP ตัว special แต่งต่างDT กับ SP ต่างกันยังไงนะครับผม ต่างกันจุดเดียวต่างกัน2จุดนะครับ <laughs> ต่างกัน2จุดจริงๆสังเกตเสาหลังคานะครับสังเกตเสาหลังคา
กู้เงินธนาคา ร ย้อนฝัน อยากเป็นเฒ่าแก่
แล้วก็สังเกตที่ เกียร์ shuttle ที่อยู่ข้างพวงมาลัยนะครับอย่างอื่นก็เหมือนกั่นกับตัว
ยืมมูลพ่อมูลแม
DC นะครับผม
ค้ำประกันไว้
220,000 บาทนะครับผม
ก่อนจะคราว
สำหรับท่านใดกำลังมองหาอยู่
ซื้อขายแทรกเตอร์มือสอง
ไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับสำหรับ
งานนี้ต้องรวยแท้นอเฮา
ราคา 220,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอ
แต่มันละบ่คือคำเว้า
EP นี้
บางเทื่อนั่งเศร้าย้อนหมุนเงินบ่ทัน
จัดให้เท่านี้ก่อนนะครับ EP หน้ามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
คำเศร้าต้องไกลบ้าน พ่อปานคนขับรถล่อง ใส่สิค่าลูกน้องค่าอะไรเอาไว้ซ่อมงาน ลูกค้าก็ต่อจนท้อใจ เหลือกำไรอยู่บ่จักพัน งวดรถ ค่าไฟค่าบ้านหักค่าน้ำมันแทบสิบ่เหลือหยัง ไทบ้านเอิ้นอาเซียแต่ลูกเมียกินข้าวกับปน คิดมาแทบน้ำตาล้นแต่จำต้องทนเพื่อคนอยู่หลัง เก็บสิบเป็นร้อยทยอยส่งต้นดนแน่กะสาง รอวันที่ฝันถึงฝั่ง ฟ้าเปิดทางคงสุขสมใจ น้ำตาเสียใหญ่ ตกในบ่มีไผหู ในทุกความเป็นอยู่กัดแขวสู่ดิ้นรนแทบตาย รออีกบ่นานดอกเด้อคงได้เจอฝันที่วาดไว้ ขอบคุณที่อยู่ข้างกาย เด้อแฟนอายเป็นแรงใจยามท้อ ไทบ้านเอิ้นอาเซียแต่ลูกเมียกินข้าวกับปน คิดมาแทบน้ำตาล้นแต่จำต้องทนเพื่อคนอยู่หลัง เก็บสิบเป็นร้อยทยอยส่งต้นดนแน่กะสาง รอวันที่ฝันถึงฝั่ง ฟ้าเปิดทางคงสุขสมใจ น้ำตาเสียใหญ่ ตกในบ่มีไผหู ในทุกความเป็นอยู่กัดแขวสู่ดิ้นรนแทบตาย รออีกบ่นานดอกเด้อคงได้เจอฝันที่วาดไว้ ขอบคุณที่อยู่ข้างกาย เด้อแฟนอายเป็นแรงใจยามท้อ